หากว่าใคร ไม่ชวนก็อย่าไป หากว่าใคร ไม่ให้ก็ไม่ขอ และเกิดว่าใครไม่มา ใครไม่รังก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง และเก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ เก็บเอาความ ตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมาคนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเธอข้างกาย อยู่ในโลกของคนที่ไม่เห็นค่าทุกท่านคือส่วนเกินอยู่ในโลกของพวกเราภูมินทุกท่านคือส่วนหนึ่งครับ สมควรแก่เวลาขอจากกันไปด้วยบทเพลงนี้นะครับ อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร ถ้าบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองพยายาม จะเป็นคนสำคัญให้คนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อม เพื่อแลกกับการที่ใครต้องยอมรับเรา อย่ายัดตัวเองเข้าไปในพื้นที่ของใครเขาถ้าเขาต้องการจะขอตัวเราโดยที่เรานั้นไม่ต้องขอหากว่าใครไม่ชวน ถ้าหากว่าใครไม่ให้ และเกิดว่าใครไม่มา ใครไม่รังก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง และเก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย และเก็บเอาไว้เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมาคนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเธอข้างกายอย่าพาตัวเองเข้าไปในที่แห่งใด ถ้าที่แห่งนั้นมันไม่ได้ต้องการเรา อย่าพาตัวเองเข้าไปเพื่อเป็นส่วนหนึ่งเขาสถานที่ใดที่คู่ควรเราวันหนึ่งจะเข้าไปอยู่เองหากว่าใครไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าหากว่าใคร ไม่ให้ก็ไม่ขอ และเกิดว่าใครไม่มา เธอก็อย่ารอใครไม่รังก็ควรจะพอไม่เรียงไม่ร้ ง และเก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย และเก็บเอาไว้เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมาคนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเธอข้างกาย ขอขอบคุณดวงไฟจากเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณทางตลาดต้นตาลนะครับขอบคุณเฮียชัยนะครับขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องศิลปินทุกวงพ่อแม่พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับแล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะครับรวมไปถึงทุกท่านเองที่นั่งอยู่ในสถานที่แห่งนี้ขอให้ทุกท่านได้เจอกับสถานที่อยากจะเจอและได้เจอกับคนที่เราปรารถนาอยากจะเจอแต่อย่าลืมนะครับเราอยากอ่านหนังสือแบบไหนให้เราเขียนบันทึกลงไปในหนังสือแบบนั้นเช่นเดียวกันกับเราอยากเจอคนแบบไหนให้เริ่มที่เราเป็นคนแบบนั้นดอกไม้มันจะสวยงามขนาดไหนมันขึ้นอยู่ที่ว่าใครกำลังเป็นคนมองดอกไม้ดอกนั้นอยู่เราจะมีความหมายขนาดไหนก็ขึ้นที่อยู่ที่ว่าใครกำลังพูดถึงเราอยู่ดอกไม้ดอกหนึ่งถ้าจะต่อให้มันสวยงามขนาดไหนมันอยู่ในการมองเห็นของคนที่ไม่ได้ชอบดอกไม้สวยงามไปก็เท่านั้นครับดอกไม้ดอกเดียวกันถ้ามันแห้งเหี่ยวเฉาขนาดไหนแต่ถ้ากำลังอยู่ในการครอบครองของคนที่เขารักดอกไม้มันยังเป็นที่รักของคนคนนั้นเสมอครับขอลากันไปด้วยบทเพลงนี้ครับ หากว่าใครไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าหากว่าใคร ไม่ให้ก็ไม่ขอ และเกิดว่าใครไม่มา เธอก็อย่ารอใครไม่รังก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง และเก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย และเก็บเอาไว้เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมาคนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเธอข้างกายถ้าหากว่าใครไม่ชวน ถ้าหากว่าใครไม่ให้ และเกิดว่าใครเขาไม่มา เธอเองก็อย่ารอใครไม่รังก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง และเก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย และเก็บเอาไว้เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมาคนที่มองเห็นความสำคัญด้วยการที่มีเธอข้างกายและคนที่มองเห็นความสำคัญด้วยการที่มีเราข้างกายถ้าตัวเธอนั้นเธอรักตัวเองมากกว่านี้ วันหนึ่งจะรู้ว่ารักที่ดีเป็นอย่างไร รักที่มันสมบูรณ์มันก็คือการที่รักใครแล้วรับรู้ว่าไม่ได้รักเขาฝ่ายเดียว ถ้าตัวเธอนั้นห่วงใยตัวเองมากกว่านี้ วันหนึ่งจะรู้สถานที่ดีเป็นอย่างไร สถานที่ดีก็คือ ที่ที่มันสุขใจไม่ต้องพยายามเพื่อที่เข้าไปเป็นส่วนเกิน ท้ายที่สุดนะครับ จากกันไปได้ท่านต่อไปนี้ครับ ใครที่ร้องได้เดี๋ยวช่วยร้องอำลาในค่ำคืนนี้หน่อยนะครับ จงมีชีวิต ในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้ เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราจงเป็นหนึ่งคนยามเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืมเราทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม อยู่อย่างนั้น แล้วพบเจอกันใหม่ครับขอบพระคุณครับ